บ่ต้องลาบบ่ต้องซ่าใช่อย่างเอาไปซื้อมา
คืออย่าง
ไปเอาปีกควายมาให้จะทอดแมลงนี้เอาปีก
ควายมันมีปีกอะไอ้เสมเอ้ย
เออเดี๋ยว
ควายมีปีกอะ ฮะ
โอ้ เป็นกำกืดแถมละลุงชัย
ก็นะ เอาอย่างไม่กิน
ไปหูว่าลุงชัยใครอยากอะไรอย่างล่ะ ตัวเก่าเอาตัวเก่าว่ามันไม่ใช่ว่ามานั่ง พับตาแงบแงบแงบแป่งตาไหลไป
ทราบอ่ะ
ไหลมาเนี่ย โอ้โห
กินกินอ่ะ
มันมาอู้กับผมซาเซอร์เนี่ย มันมีเรื่อง ก้าย
ได้กินกินอย่าง
ว่ากินที่มันแปลกใหม่กะกินที่มันเหมือนเปิ้ลกะ ซ้อกินอะไรอย่างก็ได้กะ
กินอย่าง
เอาที่มันแปลก ที่มันเหมือนเปิ้ลนะ
ก็ที่มันแปลกอะกินไงกินอะไรยัง
เอา ก็เอาที่มันแปลกก็ลุงชัยก็ช่วยกึดแล่ ลู่บ่อ่าแปลกลู่
เออ
ลู่เพี้ยนะ
เออ
เพี้ยนี่ส่วนมากนี่ ถ้าเปิ้นกินการธรรมดานี่เป็นเพี้ยงัวเพี้ยควายไปก่อเป็นลู่เพี้ย รู้จักก่อ
ลู่เบอร์ลู่เลือดอะกะลู่เพียมาเคยกิน
กิง กิงมันง่าวลุงชัย
ทิ้งนะเงา ลู่เพียควายไข่ไม่กิน
ลู่ ลู่เพี้ยเพื่อกันยับกันกาเพี้ย
มันขม
ก็ถูกกาลำแต่เขาบาดใจเพี้ยเพี้ยควายนะเขากินเป็นเพี้ยหมาเอาเอาเพี้ยหมา มันมีก้าหนังว้องมาเป็นอย่างเขาใช้ออกเอาเพี้ยหมาเนี่ย
เพียหมามันมีอ่ะ
มีก้าอย่างเดียวกันนะก้า
เออมันมี
มัน ขมจำลอมเขาต้องกินแบบมันเหมือนเปิ้ลนะกะลุงชัย
มันมีที่ไหนเพี้ยหมา
เวลาบอกว่า อยากกินอะไรอย่างที่มันเหมือนเปิ้ลผมก็บอกฮือแล้ว
ไอ้นี่กินคนเดียวเด้อเพี้ยหมา
กินก็ต้องกินเหมือนกันกะลุงชัย
เออห้ามมากิน
เออ
ให้กินซ่าควาย
ลุงชัยอย่ามาง่าวเปิ้ลถึงบอกว่าซ้อกินเนี่ยอย่างที่มันแปลกๆใหม่ๆเซอะตัวแหมน่ะ
ก็คิงนะเถอะคิงกินคนเดียว พี่หมายิงอ่ะ
เพี้ยไม่ใช่ผีเพี้ย
เออ
เพี้ยเนี่ยลองอ้วพอสัก
เพี้ย
สัก
หมาเนี่ย
เออ
คิงกินคนเดียวเด้อ
มากินแหมละเอาอันอันก็มากินอ๋อ อันก็เปลี่ยนเมนูเลยลาบดีกว่า
เออ
เนาะมา
มา
ลุงชัยไปชอบซื้อจีน
เออ
โอเค แต่ผมมากินจีนควายนะ
ลาบ เออ
หมูผมก็มากิน
ลาบไปยัง
ปวดจ้างโอ้กินจ้างนะลาบจ้างนะ
นี่กินมาโซ่ที่ไหน
อ่า
กินจาง
ก็มันยังใหญ่ล้ำเหลือเนี่ย
แล้วกินไปโซ่ที่ไหนกินจาง
ก็
ฮะ
ก็กินอย่างนี้มันก็กินมัน
กินโป้ยังยังแป๊กไม่ไม่
ก็ผมแค่
กินมือเหมือนเปิ้ลเหมือนต้าน เงี้ยวควาย
นั่งลงระงับสติอารมณ์ บัดเดี๋ยวนี้บัดได้สักอย่างตัวใจได้สักอย่าง
เออ
ลุงชัยอย่างมาเซอร์
ทิ้งนะเถอะ
เปิ้นแนะนำเมื่อกินของใหม่ๆบอกว่าดี
ไม่ไม่กินคนเดียวเองห้ามมากิน
เออ เอาอีอ๋อผมขี้ค้านเถียงกับลุงชัยเนอะ
เออหาขี้การเถียงจริง
ผมไม่ใช่กลัวลุงชัยนะ
หาก็ไม่ใช่กลัวเอง
ลุงชัยคิดว่าผมกลัวลุงชัยอะ
ได้ยินก็ว่าหากลัวเองอะ
เปาะแยงอายให้เปิ้ลมันเสียงดัง อ๋อ เราต้องลาบเราต้องซ่าใช่อย่างเอาไปซื้อมา
คืออย่าง
ไปเอาปีกควายมาให้จะทอดแมลงนี้เอาปีก
ควายมันมีปีกไอ้เสมเอ้ย
เออเฮ้ย
ควายมีปีกอะ ฮะ
ซื้อปีกควายมากิโล
มันมีกะปีกควายอะเง่า
ผม
เกิดมาเง่าไอ้ควายไป
ผมอยากกินอะไรอย่างมันแปลกๆใหม่ๆ
เออ
มาเพแล่ไปไหน เตียวไปไหนน่ะเดี๋ยวผมจะก้านคอ
ไม่ใช่ ส่วนนี้กะ
รำคาญเนี่ย
ปีกควายเมีย
ก็ซ้อซื้อมาแล้วมีปัญญาก็
ห้ามมันมีที่มาซื้อคนเดียวอ๋อตามจริงอ่ะ
ก็ผม ก็ผมเป็นสตัง
เออห้ามมาซื้อ
เอามาทอดใส่น้ำป่าบึ้นเอาไป
เออห้ามมันมีปัญญาซื้อปีกควายอ่ะปีกควายมันโป่งมีอ่ะ
อุ้ยไอ้อย่างใหญ่น่ะ
พี่มาถามอ่ะ ตามมูเนี่ย ปีควายมีก็ พี่มาถามมารับรองยิงโดนเตะ
ไผ่โดน
ยิงนะโดนเตะ ปีควายมีอ่ะ
ลุงชัยจะมาบ้านมาแปลงตาล็อกแรกใส่ผมเนอะ
นกแตกแห้งอย่าง
เออเออเอาไว้ก่อน
ปีควายมีไอ้เสม มันมีหิงอะ บ้านหิงมันมีอะปีควายอะ
เออ ใส่อารมณ์ใส่ผมได้อย่างบะหมี่ก็บะหมี่นะกะก็มากินมา
มากินสักอย่าง
บะฮักเหรียญละ
เออมากินแล้ว
ไอ
ฮัตต้าหิงนี่ไป
ประหยัดสตางค์บะปิ๊กดีกว่าเพราะต้องหักเหรียญจะใช่ยัง